เรียบร้อยบ่ ยังไงนะครับ โอ้ เสร็จซ้ำนะครับผม เอา อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ มื้อเช้านี้เอา <laughs> ลูกไลโน่ไปนะครับผม อันนี้เป็นลูกเจ้าร้อยเกินครับ นะครับผม อายุไล่ๆ กันนะครับ 6-7 เดือนคือกันนะครับ อ่ะ ไป เฮาไปเบิ่งบัดนี้ เฮาไปเบิ่งเชลยครับ <laughs> อ่ะ เฮาไปเบิ่งเชลยครับบัดทีนี้ ใส่ละบินไปใส่ละนึงครับ ตกใจละพี่น้องว่ามันหลุดแล้วบ่ คืนวาฟินซ้ำเด้นี่ <laughs> นะครับผม คืนเจ้าของเฮ็ดเองพร้อม เอาไปใส่ละ ก็บินตกลงนี่นี่หั่น ไปทางใดล่ะ เดี๋ยวหาก่อนครับพี่น้องครับ โอ้ พี้เด้ คือมันอยู่ โอ้ยเด้ โอ้ย โอ้ ขึ้นว่า <laughs> ปีนเฮ็ดเองครับพี่น้องครับ อันนี้นะครับ อ๋อ มาแล้วครับ มาแล้วนะครับผม อ๋อ ถืกใส่เข้าใส่ จ้ะ เดี๋ยวไป โอ้ อ้อมเอวสักที ไป ไป โอ้ เข้าคอครับ เข้าคอครับ คืนค่ายครูแหม่มครับ คืนค่ายครูแหม่มฟาร์มนะครับ เข้าคอครับพี่น้อง เข้าคอเทิงเลยนะครับ เสียงใหญ่พร้อมตัวนี้นะครับ ตามคลิปเลยนะครับผม 9 นาทีครับผม 8 นาทีกว่า 9 นาทีนะครับ รวมถ่ายนี่เดียว โอเค เรียบร้อยครับ เสียงใหญ่ครับผม แต้มแรกครับ ครับผมก็สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนนะครับ มาพ้อกันรอบแลงครับผม วันเสาร์นะครับ เสาร์นี้เอานกน้อยตัวอยู่หน้าบ้านนะครับ ตัวอยู่หน้าต่างนั่นไปออกต่อนะครับ บัดนี้จกออกจาก <laughs> กรงชำมาครับ ลูกร้อยเกินนะครับ แต่ว่าก็เคยเอามันออกอยู่ครับ แต่ว่ามันก็อ่อนนะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาเขาไว้ไว้ในกรงชำนะครับผม บัดนี้ <laughs> จกออกจากกรงชำหนึ่งหัน ครูแหม่มหัวเราะอยู่นะครับ ครูแหม่มก็หัวเราะอยู่ โอ้ย เพิ่นว่า เลยว่า เอ้า มันคู่ดีก็เอามันไปลองเบิ่งโลดนะครับ พอดีชานว่างพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก ชานว่างก็เลยจับออกมาขึ้นชานไว้นะครับ ตอนบ่าย 3 ตอนนี้มัน 4 โมงกว่านะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ ให้เพิ่นอยู่ซ่านคราวหนึ่งนะครับ แล้วก็เลยเอาใส่กล่องออกมาเลย บ่ได้ใส่กรงพาต่อพร้อมครับ เอาใส่กล่องครับพี่น้อง ใส่กล่องออกมานะครับ ใส่กล่องออกมากับเป็นนกเสียงใหญ่ตัวนี้นะครับ แต่กี้เอานกพะเนียดนำขนาดเด้อพี่น้องตัวนี้ เสียงใหญ่ตัวนี้นะครับ ว่ามันตัวเสียงน้อยอยู่ใกล้ๆนี่มันสิมาบ่แม่นครับ เสียงใหญ่นี่มาเลยนะครับ ลงมาแต่ปลายพุ้น สูงๆพุ้นนะครับ อยู่ลงหาเลยก็พอดีบ่าวฟินได้ลองคืนเจ้าของพร้อมครับ มันดินมันสีดำเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ลูกเจ้าร้อยเกินครับ ของป๋ายุทธครับพี่น้องครับ ของป๋ายุทธกุมภาวานะครับผม สิงห์นักปั่นทั่วทิศนะครับ ลูกนกเพิ่นนะครับ กะบ่าวฟินเอามาตั้งแต่คอบ่ทันลายนะครับ เอามาแต่คอบ่ทันลายจนฮอดตอนนี้ก็ได้สิ 7 เดือนแล้วนะครับผม กะมาอยู่นำกันกะโดนเติบนะครับ โดนเติบแล้วนะครับ กะผู้ใดที่ติดตามนะครับ ติดตามยูทูบกะสิเห็นอยู่นะครับ ว่ามื้อบ่าวฟินไปเอานะครับผม กะมื้อนี้มันมาทำผลงานแล้วครับ ทำผลงานหนึ่งแต้มนะครับ เสียงใหญ่ พุ้นครับ อยู่พุ้น บ่ทันได้ถือไปใกล้ครับ ต้องเก็บนกเชลยก่อนพี่น้อง เก็บนกเชลยเก็บคืนก่อนนะครับ ให้เขาใจดีๆก่อนนะครับ จั่งสิไปเก็บใส่กล่องนะพี่น้องเนาะ โอเคครับ กะนะครับ กะเป็นแต้มที่สองของมื้อนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าคนละตัวครับ <laughs> นกใหม่ครับ นกใหม่ช่วงนี้ เอานกใหม่ออกเล่นเบิ่งแววนะครับ เพราะว่าอาจสิได้พักเจ้าแฮงแมนหรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มันถืกหมาคุบนั่นนะครับ ก็เลยต้องไล่เอา โอ้ย แดดนะครับ ก็เลยต้องได้ไล่เอาอันนกน้อยนกใหม่ออกลองเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับผม ว่าตัวใดมีแววเป็นตาเล่นบ่นะครับ พอได้แทนกันเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เล่นได้เปลี่ยนกันนะครับผม กะนกที่ชำไว้นะครับ มันก็เริ่มขึ้นเริ่มเล่นแน่แล้วพี่น้องนะครับผม ตัวใดปากเบาเล่นง่ายก็เอาออกมาก่อนนะครับ โอ้ นี่มันมาแล้ว อีกตัวหนึ่งมาครับ ตัวใดปากหนักก็เอาไว้ก่อนนะครับ ตัวใดปากเบาก็ออกมานะครับ ออกมาเล่นก่อนหมู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องประคองเอาพี่น้อง เมื่อกี้ก็นั่งอยู่ใกล้ๆนะครับ <laughs> ถ่าจอบไล่คือกันนะครับ <laughs> ตัวนี้จอบเบิ่งอยู่ใกล้ๆครับ ถ่าไล่อยู่นะครับ กะช่วงนี้นกมันกำลังตีกันออกครับ หวงกัน เขาเริ่มสิเบิดแล้วนะครับ ตีกันออกจากไฮ่นานะครับผม นี่บ่าวฟินก็มาใส่ไฮ่นาครับ น่ะ โอ้ คู่ครับ เดี๋ยวเห็นเขาคู่อยู่นะครับ เห็นเขาบินก็คู่นะ กำลังเอาพี่น้อง กำลังเล่นได้ครับ ครับ พอไปพอมานะครับผม สองตัว สามตัวครับ แฮงแมนนะครับ กับนกอ่อนๆเนาะครับพี่น้อง ตัวนี้อ่อนกว่าหมู่นะครับ ตัวนี้สิเข้า 7 เดือน 6 เดือนกว่าสิเข้า 7 เดือนนะครับ แล้วก็ตัวของชายน้ำ แล้วก็แฮงแมน 9 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีตัวพอขวบดอกครับ เลือดนกน้อย กับปีหน้ากับบ่าวฟินอาจสิมานี่ละนะครับผม สิหว่านข้าวปีสิมานี่อาจสิได้เล่นนำหมู่อยู่นะครับ มันสิมีนกเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันไปเล่นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม สิบ่ได้เล่นตัวเดียว แล้วก็ธรรมดาครับ คนมักนกเนาะพี่น้องเนาะ มีชำไว้มันก็เริ่มสิเป็นผลงานแล้วนะครับผม แต่เฮาใจเย็นๆ นะครับ ใจเย็นๆ เลี้ยงแต่น้อยกะค่อยเลี้ยงใส่กรงชำไว้ครับ ใส่กรงชำให้อาหารการกิน อากาศถ่ายเทดีมันกะขึ้นไวครับ กะมีตัวใจดีนะครับ สายเลือดดีมันก็ขึ้นไว ตัวใดสายเลือดบ่ดีนะครับ ตัวใดสายเลือดบ่ดีหรือจิตใจบ่ดี มันก็ขึ้นช้านะครับผม มันก็เป็นธรรมดานะครับ เฮาสิไปตัดสินว่าค่ายนั่นดีกว่าค่ายนี้ ค่ายนี้ดีกว่าค่ายนั่นบ่ได้นะครับ เฮาอาจสิถืกตัวที่มันจิตใจบ่ดีนะครับผม หมู่เพิ่นเอาไปตัวอื่นก็เล่นได้ แต่ว่านำเฮามันเล่นบ่ได้ ก็ถือว่าตัวเฮาเอามามันจิตใจบ่ดีนะพี่น้องเนาะ มันเป็นนำตัวมันนะครับผม บ่ว่ากันหม่องหั้นนะครับ เป็นธรรมดานะครับผม แต่ว่าก็ค่อยออกมาเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวสิได้เห็นเรื่อยๆ ดอก <laughs> นกค่ายครูแหม่มฟาร์มมันเป็นจั่งใดนะครับผม ก็สไตล์การเล่นก็สิออกมาก็คล้ายๆ กันครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็สิบ่ถึงกับหวือหวานะครับ บ่ถึงกับหวือหวา หวือหวาจั่งใดบัดนี้ บ่มีแล่นจวดจวดคู่ให้เบิ่งดอกครับ ปีนี้มันเป็นนกใหม่อยู่นะพี่น้องเนาะ ลีลาอาจสิยังบ่ทันได้ออกนะครับ หรือจั่งใดนะครับ เฮาก็เล่นไปนำกันนี่แหละพี่น้อง เบิ่งไปนำกันนะครับ ลุ้นไปพร้อมกัน เห็นไปนำกันนี่แหละครับ มันสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็ให้มันเป็นเรื่องอนาคต เป็นเรื่องของนกเนาะ ลีลามันสิออกส่ำใด แต่ว่าขอให้มันปากเบาครับ บ่าวฟิน ขอให้มันปากเบาเชื่องนะครับ จับง่ายบายง่ายนะครับ ขันไวก็โอเคแล้ว จิตใจดีเนาะพี่น้องเนาะ ที่เหลือกะนะครับ ให้มันเป็นเรื่องของสายพันธุ์เขา สิออกบ่ออกจั่งใดกะค่อยว่ากัน แต่ว่าขอให้เล่นนะครับ ขอให้เล่นครับ เป็นใช้ได้แล้วนะครับ สำหรับบ่าวฟินเด้ คันผู้อื่นอาจสิ โอ้ย เพิ่นว่า <laughs> สิเล่นหยัง คันเล่นส่ำนี้ เพราะว่า เอ้า ก็ตามกำลังเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คันสิให้ไปซื้อตัวแพงๆ คือเพิ่นก็บ่มีเงินแล้วครับ <laughs> บ่าวฟินบ่มีเงินครับพี่น้องครับ บ่มีเงิน บ่มีกำลังซื้อหลายคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เล่นตามที่เฮามีเนาะพี่น้อง อันใดที่เฮาเบิ่งแล้วว่ามันแพงสำหรับเฮา ก็แสดงว่ามันบ่เหมาะเนาะพี่น้องเนาะ บ่เหมาะกับเฮานะครับผม อันใดที่เฮาซื้อได้ ตามกำลังเฮาซื้อได้ ซื้อไหว เฮาก็ซื้อไปเล่นไปครับ อันนั้นแสดงว่าบ่แพงเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นแสดงว่าเฮาเล่นได้นะครับผม บางคนเพิ่นขอแค่ว่าเขาขาย บ่มีคำว่าแพงหรอกว่า คันเงินซื้อได้เพิ่นบ่แพงนะครับ สำหรับเพิ่นนะครับ คือเพิ่นมีเงินหลายอันนั้นนะครับผม กำลังซื้อเฮามันบ่ส่ำกันพี่น้อง ธรรมดาครับ บ่ว่ากันหม่องหั้นครับผม เอ้า กะมื้อนี้กะสิเก็บนกแล้วกะสิเมือครับพี่น้องครับ เอาอยู่ ยินเสียงเขาก็เอาอีกอยู่ <laughs> ครับ แต่ว่าก็ นกไม้ครับ บ่กล้าใส่หลาย มื้ออื่นมื้อฮื้อจั่งว่ากันใหม่ครับ ไปเที่ยวหน้านะครับผม เดี๋ยวนี้เอาทีละเล็กทีละน้อย ชิมลางกันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาครับ อย่า ไปบืนไปฝืนมันหลาย <laughs> ก็ตาม นกน้อยก็คือคนน้อย อายุน้อย มวยน้อย ไปตีมวยใหญ่เขาบ่ไหวครับ <laughs> นั่นน่ะ อันโยนครับ ผมก็ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆก้าวไปนำกันสำหรับ FC บ่าวฟินเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมกันครับ ฝึกไปนำกันก็สิ ผู้ติดตามก็สิเห็นนะครับ ว่า โอ้ย เป็นผีบ้าผีบอ ฝึกนกไป <laughs> ฝึกหยังแต่เล็กแต่น้อยแท้นะครับผม ธรรมดาครับ สำหรับบ่าวฟินคิดว่า บ่มีหยังที่มันจะบ่ฝึกฝนนะครับผม คันบ่ฝึกฝนมันสิบ่เก่ง ไม้อ่อนมันดัดง่าย หัดง่ายนะครับ คันมันอายุหลายแล้ว มันหัดยากครับ คันได้ลงมันลงยาว คันนกอายุแก่เด้อพี่น้อง แต่ว่าคันนกอายุอ่อนนี่ มันลงไปคราวเดียวก็ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาคราวเดียวก็ลงไป คันตัวใดใจบ่ดีนะครับผม มันก็เป็นธรรมดา เฮาก็เล่นตามมันขึ้นมันลงครับ บ่าวฟินเด้ ผู้อื่นบ่าวฟินก็บ่ฮู้สิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ หัดไปครับ ตามสูตรไผสูตรมันนะครับผม บ่าวฟินนี่ค่อยเล่น ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ตามกำลังเงิน ตามกำลัง ซื้อเจ้าของมีส่ำใดก็เล่นไป ค่อยเป็นเล่นไปส่ำนั้น อู้แล้วครับ โอเคครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ มื้อนี้ก็ฝากผลงานนะครับ นกน้อยอีกตัวหนึ่งนะครับผม ย้ายค่ายมาจาก สิงห์นักปั่นทั่วอาทิตย์นะครับ เอามาแต่น้อยๆตัวนี้นะครับผม เอามาตั้งแต่ลายคอบ่คันขึ้นคือกันนะครับผม ตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเด้อ เดี๋ยวจั่งใดเวลาบ่าวฟินมีคลิปลงมาอีก พี่น้องเฮาก็สิได้เห็นบ่าวฟินพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวฟินก็ขอลาพี่ลาน้องเฮาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ